การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานสอน ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ ว่าที่ร้อยตรีธนาสายกระสุน ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียน Bannamkhiao น้ำเขียววิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลผู้รับการประเมิน ว่าที่ร้อยตรีธนาสายกระสุน เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่อยู่ สองร้อย หมู่ สอง ตำบลเมืองดีง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ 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 แปด หนึ่ง หก สอง ห้า คุณวุฒิครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์และเทคโนโลยี ตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียน Bannamkhiao น้ำเขียววิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านหนองเหล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนเมืองลีงวิทยา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการสอน บรรจุรับราชการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันที่โรงเรียน Bannamkhiao น้ำเขียววิทยาคม ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงานจะมีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด หนึ่งจุดหนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จำนวน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดสอง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า วัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่ง สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาการงานอาชีพของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองพบว่า ผู้เรียนต่อสายไฟไม่ถูกต้องตามหลักการ สอง วิธีการดำเนินการให้รู้ผล สองจุดหนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตร สองจุดสอง สร้างสื่อชุดฝึก สองจุดสาม นำไปทดลองใช้ สองจุดสี่ นำมาใช้ สองจุดห้า ทำการสรุปผล สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจำนวน ยี่สิบ คน สามารถต่อสายไฟตามหลักการได้อย่างถูกต้องจำนวน ยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สามจุดสอง เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจำนวน ยี่สิบ คน มีทักษะในการทำงาน การสังเกต การแก้ปัญหา และมีเจตคติที่ดีต่องานช่าง